ไม่พาลินด้วยค่ะ ก็ เอามาคืน สอง5 บาทพอดีเลยค่ะ อ่ะ5 บาทพอดีเลยค่ะ
5 บาทเหรอคะ
ไม่5 บาทเลยค่ะ
เท่าไหร่คะ
ไม่5 บาทเลย5 บาทเลยค่ะ5 บาทแพงมากค่ะ
แพงเหรอคะ
แพงมาก
หนูขายอะไรคะ
ขายไอติม
ไอติมเหรอคะ
5 บาทนี้นะคะเดี๋ยวเหมือนมาล้าง เดี๋ยว สีได้ ไม่เอาสีนะ นะ สีตัวนี้ดีกว่า ฝากัน ฝากัน ก็ ฝา จุกจุกชุก ชุก หัวได้ ตา ตา บังอาวี
น้องซัมเมอร์ขายอะไรคะ ไหนขายอะไรบ้างคะ
ห่วย ให้แบบนี้อยู่บน
วันนี้ขายอะไรบ้างคะ
เก็บน้ำเชื้อ ติ้วติ้ว
ปิดไว้ค่ะมันเหม็น ปิดไว้ค่ะมันเหม็น
ไม่ให้หน่อย ให้หน่อย Where are you? You the big, you the big, hi A B C. เย่ ดู นี่หาแล้วนะ จะดู ลาเดบิงลาเดบิง Where are you? เออเดบิงเขียนให้ค่ะ ก็เขียนมาให้ค่ะ 5 บาทพอดีเลยค่ะ ขนาดใจดีอ่ะ น้ำพอดีบ่ หนึ่ง สอง หนู วะ เป็นยังไงเด้อ
คุณครูให้เก็บขยะกี่อัน
แกค่ะอยากอีกอันค่ะ ก็มีพลังค่ะ Where are you? How to be? How to be?
ซัมเมอร์ ขาซื้อก๋วยเตี๋ยวหน่อยค่ะ
Where are ค่ะน้ำพึ่งนะคะสแลมนิปู เป็นค่ะ อ่ะ โอเค
วันนี้มารีวิวอะไรคะรีวิวปากกาเหรอคะ
อ่ะ
ปากกามีกี่สีคะ
อ่ะ
มีกี่สีคะ
มีนี่
สีอะไรบ้างคะ
มีของฉันมีของฉันมีของฉันมีเพื่อนทางไหนค่ะทางไหนค่ะ
ทางใหม่เหรอคะ
นี่ค่ะ สีดำ มันไฟดับอีกแล้วเนาะ
ไม่ดับค่ะอันนี้สีอะไรนะ
สี ฟ้า
ฟ้าที่ไหนสีดำ
สีดำ
แล้วก็สีอะไรอีก
สีแดง
แล้วก็สีอะไรอีก
สีดำพู
<laughs>
สีดำสีแดงสีแดงเขียว
แล้วค่ะ เอ้า
โอเคหมดแล้วเนี่ย
โอเค
ด้วยมีของบินนะ ของบินนะ
อ่ะมีอะไรรีวิวอีกคะ
เอาคนค่ะเอาคนค่ะ เฮ้ยหมดแล้วเนาะ
แป๊บนึงนะ
โอเคแล้วนี้นะ เอา ดาลู
สีอะไรคะน่ะ สีอะไร
ไม่ออกล่ะ
สีอะไรคะ
ไม่ออกล่ะ
ไม่ออกเหรอสีอะไรล่ะ
ไม่ออกล่ะ สีดีกว่า สีใหญ่ๆสีใหญ่ๆเป็นไปเฮ้ยได้หรอ ทำมันดีกว่า5 บาทพอดีเลยค่ะ งั้น ไปเก็บขยะก่อนค่ะ